เล่งล่ามือมืด ปลอมไลน์บิ๊กตำรวจ ข่มขู่แม่น้องชมพู่ สั่งเช็คทุกคนที่เคยคุย ตำรวจสถานีตำรวจภูธรกกตูม เร่งล่ามือมืด ปลอมไลน์อ้างเป็นพันตำรวจเอกสุวัฒน์ รองผู้บัญชาการตำรวจ ข่มขู่เรียกเงินแม่น้องชมพู่ พบลบไอดีไลน์ออกจากระบบแล้ว จากกรณีน้องชมพู่เสียชีวิตอย่างปริศนา บนภูเขาเหล็กไฟ ห่างจากบ้านพัก 2 กิโลเมตร ในพื้นที่บ้านกกอก หมู่ 2 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งผ่านมาร่วม 2 เดือนแล้ว และยังไม่มีการออกหมายจับคนร้าย ต่อมานางสาวสาวิตรี วงศรีชา แม่ของน้องชมพู่ ได้ถูกบุคคลส่งข้อความผ่านแอปพลิเคชันไลน์อ้างเป็นพลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ติดต่อเข้ามาทำนองข่มขู่ก่อนที่จะลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 12 กรกฎาคม ที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม ร้อยตำรวจเอกเฉลิมชัยนวลบัตร รองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรกกตูม เจ้าของคดีเปิดเผยว่า จากการตรวจสอบพบว่าไลน์ที่ส่งไปข่มขู่ให้นางสาวิตรี วงศรีชาแม่ของน้องชมพู่ เจ้าทนายนั้นไม่ใช่พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข รองผู้บัญชาการตำรวจจริง ร้อยตำรวจเอกเฉลิมชัย กล่าวต่อว่า โดยขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน ตัวบุคคลที่ปลอมแปลงไลน์ดังกล่าว โดยชุดสอบสวนฝ่ายไอทีได้ร่วมมือกันทำคดีน้องชมพู่ด้วยนั้น ได้รวบรวมหลักฐานการพูดคุยและการข่มขู่ไว้ทั้งหมดแล้ว ร้อยตำรวจเอกเฉลิมชัยกล่าวอีกว่า ซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าเจ้าของไลน์ปลอมดังกล่าวได้ลบไอดีออกจากระบบแล้ว อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนทุกรายที่เคยแอดมาพูดคุยกับแม่น้องชมพู่เพื่อหาตัวคนร้ายต่อไป
JJCHANEL ข่าวเด็ดคลิปดัง